ตราด เอฟซี ปิดเพจสโมสร ลือกระฉ่อนโซเชียลยุบทีมแล้ว ลือสนั่นช้างขาวเจ้าเกาะ ตราด เอฟซี ยุบทีมแล้ว หลังปิดเพจสโมสร บอร์ดบริหารทีมยังปิดปากเงียบ ไม่สามารถติดต่อได้ ความเคลื่อนไหวของช้างขาวเจ้าเกาะ ตราด เอฟซี ทีมดังภาคตะวันออกที่เพิ่งตกชั้นไทยลีกหนึ่ง ลงไปเล่นในศึกไทยลีกสองในฤดูกาลหน้า เพราะมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับประเด็นการมีปัญหาทางการเงิน จนส่งผลกระทบทำให้คลับไลเซนซิ่งไม่ผ่านตามเกณฑ์ของไทยลีก จนอาจถูกถอดสิทธิ์ในการเล่นในฟุตบอลลีก ล่าสุด ทีมช้างขาวเจ้าเกาะ ตราด เอฟซี มีความเคลื่อนไหว โดยได้ทำการปิดเพจทางการของสโมสรหลักทาง เฟซบุ๊ก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนทำให้มีข่าวลือว่า บอร์ดบริหารของทีมตราด เอฟซี น่าจะมีการตัดสินใจยุบทีมแล้ว และยังไม่สามารถติดต่อผู้บริหารทีม เพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตาม ต้องรอแถลงการเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว จากบอร์ดบริหารของตราด เอฟซี ต่อไป